นี่ครับเราเดินทางมาถึงคู่เอกนำรายการแล้วนะครับไฟแดงยอดเสกสรรม.ราชภัฏหมู่บ้านจอมบึงครับไฟน้ำเงินยอดอภิรักษ์เพชรหนองกี่ครับคู่นี้138 ปอนด์ครับจิ้มกับอะไรก็อร่อยเจเจปอซาวน่าพร้อมด้วยเดอะสเปซขอนแก่นครับเดอะสเปซขอนแก่นโดยคุณจิ้นเจเจขอขอบพระคุณครับ
โอ้จังหวะเดินบวกหมัดกันนี่น่ากลัวเลยนะครับมาดูวงในโอ้พยายามจะเบียดขึ้นไปนะครับ ปล้ำนะครับพยายามจะขึ้นบนแต่ยังขึ้นไม่ได้นะครับโอ้ยอดอภิรักษ์ยอดเสกสรรก็พยายามจะไล่แขนกดแขนเอาไว้ในนี่จับดีกว่าแต่ว่าวงในนี่ก็ดูว่ายังใกล้เคียงกันแหละครับอยู่ที่จังหวะการจับครับ
โอ้โหศอกศอกศอกเฉียวกันไปเฉียวกันมาครับมาคู่นี้คู่เอกของเราแหมมันต้องซัดกันแบบนี้ยัดเข่าไปครับยอดเสกสรรยอดอภิรักษ์ก็สู้ในเหมือนกันครับ ว่าเห็นตอนสัมภาษณ์นะครับเช็คฟิตมวยมันดูซึ่งเสื่องครับทั้งคู่โอ้แต่ว่าบนเวทีว่าแกใส่กันไม่มีหยุดไม่มีหย่อนเลยครับ
โอ้โหนี่ครับ มาเดือดเดือดครับโอ้โหเอ้ามาเจาะล่างยอดเสกสรรอ้าวตอนนี้เจาะยางกับบนบวกแลกกันครับโอ้โหดู มาเอานายเอาขาไว้ก่อนขาไว้ก่อน ตีไม่ได้ครับกรรมการแกะแยกก่อน
โอ้ในนี่โดนขวางเอาไว้เลยนะครับจังหวะเดินเข้ามาก่อนจะปล้ำในนี่มีบวกหมัดบวกศอกกันนี่นะครับโอ้โหใครจะพลาดก่อนใครเท่านั้นเลยครับจังหวะออกนี่น่าหวาดเสียวด้วยกันทั้งคู่ครับเอาละครับแบบนี้นี่ยกที่3นะครับเริ่มฉายแววเดือดไม่แพ้ไฟแรกแน่ครับ
โอ้โหตื่นเต้นครับ นี่แหละครับแม้ว่าชื่ออาจจะไม่ได้ big name อ้าวขาไปมาทำท่าโอ้โดนนับเลยครับพี่บอลครับ
ครับโอ้โหดูแม่ไม่ไหวครับไม่ไหวจบเร็วเลยครับยก3โอ้ดูครับ อาจารย์ธีรวุฒิก็นี่แหละครับเพื่อความปลอดภัยครับ ยอดอภิรักษ์เพชรหนองกี่โอ้โหแกไปพลาดโดนเจาะล่างเข้าไปครับแล้วก็ผู้ชนะของเรายอดเสกสรรม.ราชภัฏหมู่บ้านจอมบึงนะครับ พักคู่เดียวเดี๋ยวมีอีกคู่หนึ่งนะครับเพชรเมืองลุงเจอกับฉัตรพรชัยครับ